สวัสดีครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเทศกาล はなび ของญี่ปุ่นครับ เขาจุดพลุเนาะ ว่าสิงามขนาดใดเนาะ ไปติดตามรับชมกันเลยครับ และตอนนี้ก็ถ่ายอยู่ไกลๆ อยู่ครับ เราก็สิพาไปเบิ่งใกล้ๆ ครับ จากที่พักไปหม่องที่เขาจุดพลุบ่ไกลดอกครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งใกล้ๆ ครับ ไปกันเลยครับ และแล้วก็จบลงไปแล้วครับสำหรับพลุ แต่มีน้ากับหลานคู่หนึ่งถามกันอยู่ข้างๆ
น้า น้า นกอิหยังอยู่ในทะเลอะ
อ๋อ นกอินทรีตั๊วล่ะ <laughs>